สวัสดีครับผม พ้อกันสำหรับวันที่ 30 พฤศจิกายนครับ ขอมีแต่ความสุข ความเจริญสู่คู่สู่คนนะครับ คิดสิ่งใดก็สมมุ่งมาดปรารถนา สุขภาพแข็งแรงครับ มื้อนี้ก็สิมาเกริ่นหัวข้อถ้าเริ่มต้นเลยล่ะ เรื่องเลือกตั้งนายก อบต. หนาวครับ หนาวมื้อนี้ <laughs> เรื่องเลือกตั้งนายก อบต. ก็ผ่านลงไปเรียบร้อยครับ ทั้งเบิด 5,000 กว่าหม่อง 5,000 กว่าหม่อง ไฮไลท์มันก็สิบ่มีไสดอก ไฮไลท์นั่น ไฮไลท์มันก็คืออยู่พวกพรรคก้าวไกลกลุ่มก้าวหน้า ที่เป็นผู้สนับสนุนม็อบสามจีบ ที่นำความคิดเห็นนโยบายต่างๆ น่ะ ทั้งแอบแฝงและเปิดเผยนี่ ต้องการล้มล้างสถาบันน่ะ อย่าว่าปฏิรูปเถาะ เพราะว่า 10 ข้อปฏิรูปนั่น เนื้อในน่ะคือล้มล้าง ยกเลิก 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 10 ข้อของพรรคก้าวไกลกลุ่มก้าวหน้าม็อบสามจีบที่เรียกร้องให้ปฏิรูปสถาบันน่ะ แต่ประพฤติปฏิบัติตามเรียกร้อง 10 ข้อ ก็คือรถ 10 ล้อล่ะ ถูกยกเครื่องยนต์ไปหมด ถูกยกเครื่องยนต์ ถูกยกเพลากลางไป เหลือแต่ล้อกับตัวถัง ไม่มีประโยชน์อย่างนั้นแหละครับ เบิ่ง ก็คือข้อเงื่อนไขต่างๆ ก็คือการล้มล้างนะ พรรคก้าวไกลกลุ่มก้าวหน้าก็หวังเป็นอย่างสูงแหละ คืออยากฉีกหน้าฝ่ายรัฐบาล อยากฉีกหน้าพวกที่เห็นตรงข้ามกับพรรคก้าวไกลกลุ่มก้าวหน้าม็อบสามจีบ กับประมาณเดือน 2 เดือนเลยเนาะ หลังจากที่ กกต. เพิ่นประกาศวันเลือกตั้งชัดเจน วันรับผู้สมัครชัดเจน สมัครเลือกตั้งชัดเจน กลุ่มก้าวไกลก็สิรวมทั้งพรรคกลุ่มก้าวหน้า พรรคก้าวไกลก็จัดโต๊ะตั้งเลย รับสมัครสมาชิกทั่วประเทศเพื่อสิลงนายก อบต. สอบต. ปรากฏว่าปิดข่าวเงียบเด้ ก็บ่ค่อยเปิดเผยนะว่าได้เท่าไหร่ บ่ได้เท่าไหร่เนี่ย เพราะว่าพรรคก้าวไกลกลุ่มก้าวหน้าน่ะ พวกลูกพี่ม็อบสามจีบก็คงระแวงบาดแผลตั้งแต่ลงส่งผู้สมัครสู่การเลือกตั้งนายก อบจ. ถือว่าแพ้เรียบปุ๊ดทั่วประเทศ ถือว่าได้คิดเป็นคะแนนของประเทศทั้งหมดก็คือ 0% หลังจากนั้นก็มาลงนายกเทศบาล ก็ถือว่าแพ้ฟุด ได้ไป 10 กว่าหม่องก็ถือว่าแพ้อลังการทั่วประเทศอะ บัดนี้พอมา อบต. 5,000 กว่าหม่อง มีผู้สมัคร 200,000 กว่า แสนกว่า รวมทั้งนายก อบต. ทั้ง สอบต. ทั้งหมดนั่นแหละ แสนกว่าคนลงสมัครชิงชัยกันทั่วประเทศ พยายามสืบ ว่ากลุ่มก้าวหน้านี่ส่งเท่าใดเขาก็ปิดเงียบเพราะว่าเขาบ่กล้าเปิด ถ้าเปิดก็คงจะโดนหนักแผ่นดิน <laughs> หนักแผ่นดินแต่คงโดนแอนตี้หลายวันเถอะ หลังจากเลือกตั้งเมื่อวานเมื่อก่อนนี่วันที่28เนาะมื้อนี้30 2 2 มื้อวานมื้อก่อนนี่แล้ว ถึงได้ยินนายธนาธร มาให้สัมภาษณ์ว่า มีผู้สมัคร ทั้งหมด200กว่า200กว่าคน200กว่าคน ผ่านเกณฑ์อยู่190กว่าว่าซั่น <laughs> นี่บ่งบอกให้ถึงตั้งแต่ว่าตั้งแต่รับสมัครทั่วประเทศมีคนมาสมัครอยู่200กว่าคนผ่านเกณฑ์อยู่100ถือว่าบ่เขาถือว่าแพ้มาตั้งแต่ตอนรับสมัครเลย <laughs> แลนสไลด์ไผก็บ่กล้าเนาะ พรรคขี้ตั๋วเว้ย โอ้ยที่ปฏิรูปที่ปฏิรูปปฏิรูป10ข้อเป็นหยังคือบ่ให้ปฏิรูปกับโฆษณาว่าพวกม็อบ3นิ้วพวกม็อบ3นิ้วแกนนำที่ติดคุกอยู่ซุมื้อเป็นหยังเขาเรียกร้องประชาธิปไตย <laughs> เขาเรียกร้องประชาธิปไตย เป็นหยังเขาเรียกร้องประชาธิปไตยเพื่ออยากปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นหยังคือจับเขาเป็นหยังรัฐบาลพลเอกประยุทธ์คือเป็นเผด็จการ เป็นหยัง ฝ่ายพรรคค้านงานก็เป็นเผด็จการจังที่เผด็จการจังสิ เขาอยากปฏิรูปเพื่อให้มันดีขึ้นเพื่อสถาบันอยู่กับประเทศไทยดีขึ้นปฏิรูปเป็นไปตามประชาธิปไตยสิทธิมนุษยชนเป็นหยังคือจับเขาเป็นหยังคือโดนมาตรา112นี่เป็นคำโกหกทั้งหมดเลยที่พรรคฝ่ายค้านจัดสรรเน้นวาทกรรมสู่ตลาดโลกโซเชียล ให้ฝ่ายเขานั่นเชื่อมั่น แล้วกายสังคมโลกเป็นไปตามทิศทางที่เขาบอก นี่เป็นการโกหกทั้งหมด เรียกร้อง10ข้อ ที่พรรคฝ่ายค้านทั้งหลายทั้งปวงพรรคก้าวหน้ากลุ่มก้าวไกลส่ง หน่วยกล้าตายที่ว่ามันลูกมันหลานเจ้าของติดคุกกับซ่าแม่มันตายกับซ่าแม่นั้นเนี่ยคือพวกม็อบ3นิ้วแกนนำอะไรไปเข้าคุกไปดุนที่แรกก็ชนะนั่นนะ แกนนำ ม็อบ3นิ้วถึงบ่ย่านณชั่วโมงนี้คู่หัวแพ้แล้วล่ะ แพ้ตั้งแต่ศาสตร์นี่ศาสตร์นาศาสตร์ถือศาสตร์ถือจนระบบจักรวาลสลาย อย่าลืมว่า พรรคก้าวไกลกลุ่มก้าวหน้าก็ที่สร้างคนรุ่นใหม่แม่นบ่ ในฝ่ายตรงข้ามคือยังสลิ่มนี่คือยังฝ่ายสถาบันพระฮักปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์เขาก็สร้างคนรุ่นใหม่คนรุ่นใหม่ในสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ปกป้องชาติไทยทั้งเป็นจำนวนมากมายมหาศาลออกเพียแง่พันเป็นครอบครัวขึ้นก็หลายก็มู่เจ้าตลอดเพราะมันเขาอยู่นิ่งๆอ่ะ เขาก็สร้างเผ่าพันธุ์ในการปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ขึ้นมาอีกเท่าโตเท่าโต ศักยภาพ ในสังคมศักยภาพในด้านกฎหมายศักยภาพในด้านมวลชนศักยภาพในด้านการเมืองการปกครองต่างๆในฝ่าย ปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เนี่ย ในปัจจุบันนี่ หลายและได้เปรียบ พรรคก้าวไกลกลุ่มก้าวหน้าม็อบสามนิ้วอยู่แล้ว มันสิเพิ่มจำนวน <laughs> อธิบายฟังเดี๋ยวเขาจะบ่เข้าใจ เรียกร้อง 10 ข้อเนี่ยมันเป็นปฏิรูปที่ อเมริกา I love the United States, I love America นะ I love Europe บ่แม่น I love พัดพงษ์นี่ บ่แม่น I love ปั๊มปั๊มเนี่ย บ่แม่น I love ปักปักเนี่ย <laughs> ปักปักเนี่ย บ่แม่นฟอฟันเด้อ ปักปักปอปลา <laughs> ห้าม นั่นแหละ มันเป็นข้อเรียกร้องล้มล้างทั้งหมดเลยครับ 10 ข้อน่ะคือเขาตั๋วโกหก บัดนี้แม้แต่ไหนก็ เขาก็ที่ว่าเรียกร้อง เขาก็ที่ว่าได้ว่าเรียกร้องต้องการปฏิรูป ต้องการปฏิรูปทางประชาธิปไตย ต้องการวิพากษ์วิจารณ์พระมหากษัตริย์ ที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ได้วิพากษ์วิจารณ์นี่ มันด่า มันเจตนารมณ์ทั้งทฤษฎีภาคปฏิบัติ ทั้งทฤษฎีในภาควิชาการ เฮ็ดมองมุมใดก็ตาม เป็นการล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ทั้งหมด พร้อมทั้งข้อเรียกร้องนั่นแหละ มานี่ วกกลับมาหากลุ่มก้าวหน้า ส่ง สบต. นายก อบต. ลง ตั้งแต่รับสมัครก็คิดว่าเขาสิได้เป็นพันพุ้นนี่ เพราะว่าลงนายกเทศมนตรีก็ได้เป็นพัน ลงบักหลายร้อย เป็นพันๆ แห่ง ก็ได้มา 10 กว่า ก็นึกว่าเขาสิส่งบักหลาย เพราะเขาอยากส่งหลายอยู่ แต่ว่าบ่มีผู้ใดเห็นความศรัทธา บ่มีผู้ใดฮัก บ่มีผู้ใดมัก พรรคก้าวไกลกลุ่มก้าวหน้า ม็อบสามนิ้ว ประชาชนส่วนมากทั่วประเทศได้บ่เต็มปากเลย ไม่มัก ก็เลยมีคนไปสมัครอยู่ 200 กว่าคนทั่วประเทศนี่ ซึ่งสมัครทั่วประเทศคนเป็นแสนลงนี่ <laughs> กลุ่มก้าวหน้ารับได้สมัคร มีหน่วยกล้าตายไปสมัครอยู่ 200 กว่าคน คัดเลือกแล้วผ่านเกณฑ์อยู่ 190 นี่คือ นี่ ก็คิดว่าเขาสิได้หมดชัวร์ๆ น่ะ พอไปลงปั๊บทั่วประเทศได้ 38 แห่ง ทั่วประเทศเนี่ย 5,000 กว่าตำแหน่ง คนเป็นแสนนี่ คนเป็นแสนคนนี่นะ ตำแหน่งนี่ 5,000 กว่าตำแหน่งเลย ก็บริหารคนเป็นแสนแสนคนได้ 38 ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ทั่วประเทศเลยเนี่ย บ่ถึง 1% จ้ะเนี่ย <laughs> แพ้อยู่แล้ว บัดนี้ก็สิเฮ็ดให้คุณธนาธร คุณปิยบุตร คุณช่อ คุณพิธา พรรคก้าวไกลกลุ่มก้าวหน้า ม็อบสามนิ้ว ทั้งสิลดพาวเวอร์ลงไปอีก ส่ำกองขี้หมาเหรอ ว่าหั่นส่ำหญ้า ส่ำกองขี้หมา แต่ว่ากองขี้หมาก็มีค่าอยู่ อยู่ได้กล้าไปเหยียบ ถ้าเหยียบกองขี้หมา <laughs> ก็คือยังคนเฮาสังคมปัจจุบันเนี่ยผู้ใดไปเว้ากับพวกม็อบสามจีบกับพรรคกลุ่มก้าวหน้าเนี่ยครับ พวกเนี่ยพวกคน กลุ่มน้อยเนี่ยพวกเนี่ยพวกคนกลุ่มน้อยเนี่ยก็มีปัญหาเนี่ยอวดมนุษยธรรมอวดอุตริเนี่ย แสดงกล้ามดากทั้งที่ส่วนน้อยเนี่ย ผู้ใดมีสังคมกับส่วนหมู่นี้มันก็ไม่ได้แตกต่างกับเหยียบขี้หมาด้วย โอ้ยเนี่ย ส่งไป190ได้38ก็มีคนมาสมัคร ทั่วประเทศฉะนั้นเปิดโต๊ะอย่างดีรับสมัครอันนี้ขนาดปิดเงียบที่ ไปตามร้องเพลงหนักแผ่นดินหนักแผ่นดินไปบ่ทั่วถึงบ่หูมันเงียบมันปิด พี่ คุณธนาธรเบาเหรอถึงว่าโอ้ได้โอ้ทั่วประเทศ คนตั้ง70กว่าล้านคนตั้งเกือบ70ล้านมีคนมากันอันพรรคกลุ่มก้าวหน้าพรรคก้าวไกลหันที่มากล้าลงสมัครที่ว่าลงกันเป็น 5,000 กว่าตำแหน่งมีกล้ามา200กว่า ถือว่าแพ้เลือกตั้งผมทำนายเลยว่าพรรคก้าวไกลกลุ่มก้าวหน้าเลือกตั้งสสข้างหน้านี่0,000 แม่นเข้าสสได้ผมมันก็สิเหลือบ่เกิน10คนหรือประมาณ5คนไปแต่ว่าโอกาส0,000 ฉะนั้นพรรคก้าวไกลกลุ่มก้าวหน้า นายปิยบุตรนายธนาธรคุณช่อสสเกียบนครปฐมเนี่ยสสเตี้ยเกียกระปุกกันนี่คือคนส่วนมากสั่งสอนหมู่เจ้าแล้วหมู่เจ้าบ่เคยยอมรับ หมู่เจ้าเป็นคนส่วนหน่อย คือยังกองขี้หมาเนี่ยไผก็ขี้ข้านไปใกล้คือบอกบ่ฮู้เรื่อง <laughs> แพ้38เลือกตั้งงวดหน้านั่น ไปได้อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดหลายอ่ะก็สร้างพัฒนา38มองได้ทั่วประเทศนี่นะ <laughs> โอ้ยถ้าเป็นดวงจันทร์เป็นหัวหน้ากุ้มก้าวไกลนะถ้าเป็นหัวหน้าดวงจันทร์นี่ ถ้าเป็นหัวหน้าถ้าทรงนี่นะถ้ามีเงินอย่างคุณธนาธรนี่ผมได้พอทำก็300แห่งดวงจันทร์นี่นะ <laughs> อันนี้มีเงินเป็นตระกูลของคุณธนาธรมีเงินเป็นแสนล้าน ก็คือ การเข้ามาในการเมืองของคุณธนาธรของคุณปิยบุตรของคุณช่อของพรรคก้าวไกลคุณพิธาเนี่ยหัวหน้าพรรคก้าวไกลเนี่ย ช่วงเข้ามามีสส60 80เพราะว่าสมล้นผมมีพรรคหนึ่ง ถูกยุบไปพรรคเพื่อไทยก็เปิดทางให้นำ มันความสามารถอีกคณะการปฏิเสธไม่ได้ว่าขณะนั้นเนี่ย นายธนาธร เนี่ย นายปิยบุตรนี่ เห็นลางๆมาตั้งเป็น10 ปีแล้วคือเกิดมาเพื่อมาเป็นพระเทวทัตโดยตรงแต่ว่าธนาธรที่ไปเป็นเฒ่าแก่เป็นผู้สนับสนุนเงินนี่ ยังเป็นกลางอยู่ยังบ่ได้เอ็นเอียงไปทั้งม็อบ3 นิ้วหลายเพราะมันเป็นองค์ยังทุกหม่องยังเฮ็ดให้คนยัง มั่นใจและศรัทธาคุณธนาธรอยู่ ก็เลยได้มาหลายน้ำกับลูกสมรนน้ำช่วงที่เลือกตั้งสสนั่น เนี่ย งวดที่แล้วนั่นแต่ว่าก็ไปแสดงจังไหนมุนี่กล้ามดางไหนมุนี่ <laughs> พรรคอนาคตไกลก็โดนยุบไปเลย สสก็แตกซ่านไปอยู่พรรคก้าวไกล นายธนาธรก็เปิดโตขึ้นเต็มทีแล้วว่า เป็นฝ่ายที่ต้องการล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างชัดเจนด้วยข้อเรียกร้อง10ข้อนี่ นายธนาธร มันขึ้นศาลไหนทิมข้อเรียกร้อง10ข้อให้นายธนาธรนายปิยบุตรคุณจ้อยคุณพิธา ทิมข้อเรียกร้อง10ข้อให้พรรคเพื่อไทยพร้อมไม่ได้ปฏิเสธเลยว่ามันเป็นข้อ มันบ่แม่นข้อเรียกร้องแห่งการล้มล้าง ถ้าที่ว่าเป็นข้อเรียกร้องการปฏิรูปนี่ปฏิรูปจะไหน10ข้อ เมื่อมีดอกนั่นคือการตัวโกหกตอแหลเดี๋ยวพี่น้องป้องไปพยาการ10ข้อก็ไปอ่านนั่นคือการยกเลิก ถ้าว่าล้มล้างเขาเรียกร้องมันที่โดนคดี112หลายก็นี่ เป็นอย่างลุงถึงโดนหลายลุงนี่ก็ มั่นใจพรรคก้าวไกลกลุ่มก้าวหน้ามั่นใจพรรคเพื่อไทย ระดับคีแมนหลายๆคนว่าสามารถที่ ล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ได้บ่เขาเสียเพราะมีการประชุมอยู่โรงแรมบางโรงแรมประชุมกันไกลๆกินเหล้าไปน้ำมีเป็นกุ้งเป็นจินมีสถานทูตเชื่อมั่นในพรรคเพื่อไทยเชื่อมั่นในพรรคก้าวไกลเชื่อมั่นในกลุ่มก้าวหน้า ว่าที่ ล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์คือเอาพระมหากษัตริย์มาแก้เป็นตายางได้มั่นใจ แล้วนอกนั้นเฮ็ดจังไดมันติดจังไดก็ตามผิดจังไดก็ตามมาตรา112ก็บ่มีก็สบายแต่พอมื้อนี้ล่ะมันบ่แม่น มาตรา112มันแข็งยิ่งกว่าเขาพระสุเมรุนี่ มันจะอยู่กับประชาชนคนไทยอยู่คงคู่กับสถาบันไปอีกนั้น โดนไป22คดี เป็นคนที่ไปอ่าน ข้อเรียกร้องล้มล้างสถาบันมหากษัตริย์10ข้อนั่นคือข้อล้มล้างเลยไม่ว่าเป็นข้อปฏิรูปจ้ะ <laughs> ไปเถียงไปขึ้นศาลใส่ถ้าอยู่ในภาพชัดเจน ถ้าอเมริกาไปเห็นข้อมูลนี่ ยุโรปเขาก็ถึงบ่กล้าเว้า ก็ที่เว้าเป็นลำเอียงโอ้ยเด็กพวกหนุ่มสาวพวกนี้มาเรียกร้อง ต้องการปฏิรูปสถาบันมหากษัตริย์ต้องการปฏิรูปประชาธิปไตย มันบ่แม่นจักเม็ดเลยครับมันเป็นข้อเรียกร้องล้มล้างฉะนั้นประชาชนคนไทยนั่น ตัดสินแล้วนะมื้อนี้ว่ามีคนส่วนหน่อยหน่อยอีหลีบ่ถึง 1% ที่เห็นด้วยกับคุณธนาธร นายปิยบุตรนางช่อแล้วก็พรรคก้าวไกล ฉะนั้น พวกคุณห้ามไปเว้าเลยว่าบัดนี้ <laughs> มันสิบาปนี่ <laughs> ไปบอกว่าโอ๊ยประชาชนส่วนมากต้องการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ประชาชนส่วนมากต้องการยกเลิกมาตรา112ประชาชนส่วนมากต้องการปฏิรูปประชาธิปไตยไหม นั่นมุเจ้าตัวหูดาก <laughs> หูดากหมาก็มีคุณค่าก็หมู่เจ้าเว้าอยู่ <laughs> หูดากหนอน หูดากหนอนก็ยังมีคุณค่า มีศิลป์ ทักษะในการเคลื่อนไหว ก็หมู่เจ้าเว้าอีก นั่นหมู่เจ้าฮ้องแตกกระเชือคือจังพวกหมู่เจ้าคือจังพวกตกนรกอยู่ในอเวจีเลยหมู่เจ้าแล้วก็ฮ้องบ่ได้ทำบาปทำเวรบ่ได้ทำนั่นนายบางเขาหอกแทงแทง <laughs> ทั้งที่ว่าการทำบาปทำเวรมันที่เข้าหนังสือหนังหมา โดยอัตโนมัติมันปฏิเสธบ่ได้แห่งกรรม <laughs> มันจะมีรอยผุดขึ้นกับมันเองทำดีก็มีรอยผุดว่าทำดีจักแต้มในโลกมนุษย์ทำชั่วจักแต้ม ผมเสียมันเนี่ยตะกี้ก็บ่เสียโลกวิญญาณน่ะบ่เสียการความดีปานใดเสียอยู่ความดีเสียความดีเสียความบ่ดีเสียบุญก็เสียบาปแต่ก็บ่เคยเห็นเหตุผลเพราะอายุเพิ่มขึ้นปัจจุบันนี่ สิ่งต่างๆที่เข้ามาในชีวิตทั้งผีทั้งสางสิ่งลี้ลับผมเชื่อมั่น ล้านล้านเปอร์เซ็นต์ ว่าบาปบุญมีจริงแต่ว่าบ่สามารถที่อธิบายเป็นเหตุผลให้พี่น้องป้องปายทั้งหลาย สมัยก่อนผมทำงานกับฝรั่งนี่เนาะสมัย 30-40 ปีนี่ทดสอบสมัยก่อน 30-40 ปีนี่40 กว่าปีเนี่ย เกาะพะงันยังบ่มีเกตเฮาพอหาหลังดอก 40-50 ปีนี่ เกาะสมุยกับมีบ่กี่หลัง มีหม่องท่านเรือเขากับไปลงน้ำแข็ง นี่มาเพียง ผมกับฝรั่งนี่ไปศึกษาเรื่องไสยศาสตร์วิทยาระดับคีแมนทั่วโลกเลย มาฝึกพลังจิตมา ทดสอบแลกเปลี่ยนพลังจิตกันสมัย 40-50 ปี <laughs> มาซุมื้อเนี่ยครับ ลักษณะที่บางสิ่งที่ โลกของวิญญาณโลกของเล่นลี้ลับต่างๆที่เข้ามากระทบ หูเลย อย่ามีจริง นั่นแหละ ฉะนั้นช่วงนี้คุณธนาธร คุณปิยบุตรคุณช่อสสเกียบ ม็อบสามนิ้วเนี่ยก็ เขาบ่ทันฮู้ปานใดว่าบาปบุญมันมีจริง แม้นเขาสิฮู้เขาก็บ่ยอมเพราะว่า สามหอมตายไปไม่ได้ฮู้ไปตกนรกกระซ้ำนะขอให้ชนะอยู่ในศาสตร์นี่ เขาคงคิดแบบนั้น เขาก็ตัวไปเรื่อยนะ ปฏิรูปคุณธนาธรก็ว่าปฏิรูปปฏิรูปมาไหนน่ะ แม้แต่นายปิยบุตรเนี่ย ขอเรียกร้อง10 ข้อนี่ปฏิรูปมองไหนถามนายปิยบุตรว่ามีผู้ใดไปถามนายปิยบุตรจักคนบ่ ด็อกเตอร์อยู่ในไฟ สลิมที่เป็นระบบเทวดาพวกสลิมพวกเทวดาสั้นดาวดึงส์สั้นปรมิมคือจังหมู่เฮามีผู้ใดถาม ด็อกเตอร์อานนท์ด็อกเตอร์ต่างๆมีผู้ใดกล้าถามว่าเรียกข้อเรียกร้อง10 ข้อเนี่ยที่ปฏิรูปสถาบันเนี่ยถาม นายปิยบุตรข้อไหนที่มันคือปฏิรูป ไอ้ผมนี่มันอยู่รากหญ้ามันถามมันบ่กล้าเว้าดอกเพราะผมบอกความจริง <laughs> ถามมันไปเนี่ย ถามนายพิธาถามนายธนาธรถามนายปิยบุตรถามคุณช่อถามสสเกียบทั้งหมด10ข้อแล้วก็ถามม็อบสามนี่ทั้งหมด10ข้อนี่ข้อไหนมันปฏิรูป มันมีแต่ล้มล้างทำลายสิ้นซากแต่10ข้อ ตั้งแต่มาตรา6มาตรา2นี่ ถ้า มาตรานี่ถูกยกเลิกไปหมดแล้วนะ เปรียบกับรถ10ล้อเลย ยกเครื่องยนต์ออกมัด <laughs> ว่าเลย ถ้ายกเลิกมาตรา112อีก หัวรถเขาออกไปเหลือแต่ตัวถัง เหลือแต่ล้อหลังแล่นทางกันไปนั่นคือเปรียบเทียบคือล้มล้างทำลาย นี่คือเป็นเรื่องที่ ผมก็สิตอกย้ำอยู่นี่เพราะว่าเขาตัวตายไปที่เขาบ่เซาตัวผมก็สิเว้าจังซี่ล่ะสลับกับเฮ็ดเพลงไปก็บ่อยากมาเฮ็ดดอก มื้อนี้ก็มีงานอยู่ ก็อยากมาว่าหลังจากเลือกตั้งนายกอบต.ครั้งนี้ปั๊บเนี่ย บ่ต้องไปว่า 30-40% ถ้าพุ่น กลุ่มก้าวหน้าพรรคก้าวไกลน่ะแพ้ตั้งแต่รับสมัครพุ่น ผมก็บ่คิดว่าเขาสิมีคนไปสมัครหน่อยปานนั้นนี่ผมคาดว่าอย่างน้อยก็ต้องมีเป็นพัน เพราะว่าเขาปิดเงียบเติบพยายามสืบกันน่ะ บัดนี้พอสืบแล้วก็บ่คิดว่าจะต่ำก็500พอมามื้อนี้ปั๊บนายปิยธรบอกว่า มีคนไปสมัครกัน <laughs> 200กว่า ผ่านเกณฑ์190ส่งไป190ก็มองได้38มันแพ้ตั้งแต่คนที่ไปสมัครแล้ว พอบ่มีไผเข้าไปบ่มีผู้ใดเชื่อมั่นบ่มีผู้ใดให้ความศรัทธาบ่มีแนวความคิดที่มากพอที่จะคนไปสมัครนี่ กลุ่มก้าวหน้านี่คือแพ้แต่พุ่นแล้ว บัดนี้สังคมได้รับรู้เปิดเผยจากปากนายธนาธรโดยตรงว่าส่ง190กว่าได้38ทั่วประเทศนี่นะคนลงเป็นแสน 5,000 กว่าตำแหน่งนี่นะแต่ได้38นี่ กับเบ้านี่โอ้ยประชาชนส่วนมากนี่อยากให้คนนี่ปฏิรูปสถาบันอยากให้ปฏิรูปล้มอยากปฏิรูปสถาบันก็คือล้มล้างสถาบันเลยนะอยากให้ปฏิรูปประชาธิปไตยเปลี่ยนการปกครองใหม่แบบอเมริกาแบบยุโรปเป็นสหรัฐเป็นรัฐ ประชาชนให้คำตอบนายธนาธร พรรค ก้าวไกลกุ้มก้าวหน้าม็อบ3นิ้วแล้วว่า นะหลังจากเลือกตั้งนายกอบต.แล้วเนี่ย ประชาชนส่วนมาก มีมติแล้วว่าหมู่เจ้าเนี่ย มีแนวความคิดที่ประชาชนคนไทยส่วนมากเขาบ่ยอมรับ เขาถึงบ่เลือกหมู่เจ้า ถ้าที่ 38% ของ อบต. นี่ ถ้าเทียบเป็นสถิติก็คือ ถ้าเปรียบจักเปอร์เซ็นต์ทั่วประเทศ บ่ถึง 1% ด้วยซ้ำไป หรือบ่เกิน 1% 38 หม่องนี่ แต่เทียบกับนายก อบต. ประเทศ ฉะนั้นหมู่เจ้าแพ้ แพ้ตั้งแต่สมัครมาแล้วนะ ต้องฮู้โตแล้วล่ะ ปรับปรุงโตใหม่ อย่าสิกลายเป็นทำโตเป็นหมาบ้าของสังคม ให้มวลมนุษยโลกเขาปวดหัววุ่นวายเลย มีแต่สิบาปกรรม ตายไปก็ตกนรก หมู่เจ้าบ่มีความประสบความสำเร็จดอกนะ อันนี้เป็นมติฉันท์ของสังคมประเทศแล้ว 99% น่ะ ว่าบ่เห็นด้วยกับหมู่เจ้า แล้วงวดนี้หมู่เจ้างุบยิบมากเลยในการลง บ่เห็น แต่ว่าเลือกตั้ง สส. งวดหน้านี่ บ่ฮู้ว่ามื้อใดปีใด มันมีกำหนดแน่นอนล่ะ หมู่เจ้าปิดบังก็บ่ได้เลือกตั้ง สส. นั่นล่ะ หมู่เจ้าโอกาสที่สูญพันธุ์เนี่ย มีถึง 99.99% คลิปนี้ก็บ่มีหยังแหละครับ ฝากไปถึงพวกกลุ่มหมู่นี่ สำนึกซะ สิ่งต่างๆ ในโลกมนุษย์ในทางประชาธิปไตยมีเยอะแยะ ประชาชนคนไทย 99% แล้วลงมติแล้วว่าหมู่เจ้าใช้บ่ได้ <laughs> แล้วก็เลือกตั้ง สส. งวดหน้า โอกาสสูญพันธุ์ บ่มี สส. เข้าสภาเลย 99.99% พี่น้อง <laughs> ได้เป่าน้ำ เอ้า ก็เลยฝากความห่วงใยมาให้พรรคก้าวไกลกลุ่มก้าวหน้าม็อบสามนิ้วเด้อ อยู่ในคุกก็ขอให้มีความสุขความสำบาย <laughs> ดีแล้วละ มียาม มีทัศดีดูแลให้เป็นคนพิเศษตลอด 24 ชั่วโมง สุขสบายอยู่ในนรกบนดินเด้อ สู่คู่สู่คน คลิปนี้ก็มีส่ำนี้ครับ ขอให้มีความสุขสู่คู่สู่คน คิดสิ่งใดก็สมมุ่งมุ่งมาดปรารถนา ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว พูดจริง แม่นว่าสิเห็นผลช้า ก็มีคนฮักคนเมตตาเทวดาปกป้อง ทำชั่ว แม่นว่าสิเห็น แม่นว่าสิรอผลกรรมนาน แต่ว่าผลกรรมมีจริง ผลชั่วตามทันมื้อใด มีแต่มิด มีแต่จม ลงสู่พระแม่ธรณี สู่นรกทุกสู่สุขุมครับข้าน้อย